Hello yo what's up กับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Lucky Camel น้องๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับผม ตอนนี้เรากำลังอยู่ในเกม Honkai Impact 3 นะครับผม เฮ้ย ซึ่งจะเป็นเกมแนว เอ อาร์ พี จี นะครับผม ที่พี่ต้องบอกเลยว่าภาพเนี่ยสวยมากนะครับ น้องๆดูดิครับ โอ้โห ตัวละครคือแบบว่าสวยน่ารักมากเลยอะ เห็นแล้วอยากมีแฟนเลยอะพี่คิดว่าสาวๆหนุ่มๆเนี่ยจะต้องชอบเกมนี้แน่นอนนะครับผม จุดเด่นของเกมนี้เนี่ยก็คือการต่อสู้นะครับผม โดยผู้เล่นเนี่ยจะต้องใช้ฝีมือตัวเองล้วนๆนะครับผม คือเราจะต้องบังคับตัวละครเนี่ยให้เดินไปโจมตีคู่ต่อสู้นะครับผม แล้วก็แบบว่าต้องมีจังหวะหลบด้วยนะ เออ หลบแบบดิจิตอลอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นเกมที่ต้องอาศัยทักษะระดับหนึ่งเลยนะครับผม แต่คือสนุกแน่นอนนะครับ ไม่ต้องมีระบบ auto ใช้ฝีมือตัวเองล้วนๆ
もう帰って寝たい。
แล้วตอนเนี้ย Honkai Impact สาม เนี่ยมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมนะ ชื่อว่าเคียน่านี่ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะผม อยู่ไหนนะเคียน่าเคียน่านี่ครับผม ซึ่งจะเป็นพลังจิตที่เกี่ยวกับไฟนะครับผมนะ เรียกว่า Herrscher of Flame อ๋ออย่างโก้ หลายคนอาจจะคุ้นเคยจาก Honkai Impact สาม นะครับผมที่ปล่อยแอนิเมชันตัวสั้นของ Everlasting Flame นะครับ
提安，放弃挣扎。
布洛妮，班长，给我放开他们！
空有信念，只是凭着所谓的正义感与正念，可到头来都是自我感动。
无法
改变这个丑陋的世界，这就是
我们都
我们都是失败者。
现在轮到我去做我该做的事，去告诉大家，他们的选择没有错。你的攻击结束了吗？什么？现在轮到我了，没意见吧？
นี่โอ้โหเป็นไง คือแบบสวยงามมากครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น skill นะครับผม เดี๋ยวพี่จะพาไปดูรีวิวในเกมนะครับนะ หลักๆก็จะมี skill อ่าเป็นท่าไม้ตายนะครับผม skill หลบหลีกการโจมตีธรรมดา การโจมตีพิเศษนะครับ แล้วก็เป็นอ่า skill ติดตัวนะ มา เดี๋ยวเราจะไปดูในเกมกันนะครับผมว่ามันจะสวยงามขนาดไหนไปะ let's go มาทุกคนตอนนี้พี่ก็อยู่ในห้องซ้อมนะครับผมดูดิเฮ้ยศัตรูพี่เป็นหุ่นยนต์นะครับเดี๋ยวจังหวะนี้พี่จะลองกด skill ท่าไม้ตายเลยครับดูดิ เฮ้ย ภาพอย่างสวยเป็นเลเซอร์ระเบิด โอ้โห ส่วนตัว J นี่จะเป็นการโจมตีธรรมดานะผมหืม damage เป็นแสนแขนไม่ได้จับ มาดิมาดิมาดิ เล่นทีละตัวเลยครับหืม หูยแรงมากครับ เดี๋ยวเราลอง skill นี้ดูทุกคน โหเป็น skill แบบว่าฟันและยกอะครับ อ๋อมันเป็น combo ครับผมทุกคนนะ ทุก skill เนี่ยสามารถ combo กันได้หมดนะครับผมอุ๊บอันนี้เป็น skill หลบหลีกครับจุกจุกนี่เป็นไง อันนี้เหมือนจะเป็นอ่า skill leader หรือเปล่านะครับหืม เป็นเหมือนปล่อยแล้วแบบเป็น damage แบบว่าไฟเพลิงอะครับ ulti สักรอบนึงเอาไปกิน หืมไม่ละระเบิดไปดิ มาดิครับมาดิครับ พี่ต้องฆ่าหุ่นยนต์พวกนี้ให้หมดนะผมน้องๆสังเกตที่หลอดเลือดด้านบนนะครับ เลือดน่าจะมีเป็นแสนนะครับผมมา เฮ้ยกระโดดฟันย่าฮึเฮ้ย โอ้โหภาพสวยงามมากทุกคน คือแบบเอฟเฟกต์นี่อลังการมากนะครับผม มาเอาลูกไฟไปกินนี่เป็นไง อ๋อก็มาดิครับไม่ได้หวั่นไหวอะไรอยู่แล้วอ่ะ อันนี้เป็นห้องซ้อมนะครับผมก็คือแบบว่า bot อาจจะไม่ได้เก่งมากนะครับ ulti โอ้โหน้องๆดูดิ คือพี่ชอบ ulti มากเลยอะครับสีสันคือแบบว่าชนะเลิศอะ มาดิ โอ้โหอึดมากไอตัวนี้อึดมาก หืมยิงอะไรครับยิงพิษตายเหรอผมไม่กลัวหรอก จุกหลบจุกหลบโอ้โห slow motion ได้ด้วยเป็นไง อ๋อ skill นี้มันทำให้ slow ครับผมจุกหลบแวบเฮ้ย เปิดเท่นะเท่นะปล่อยลูกไฟอีกรอบนึง มาดิครับมาดิครับ โอ้ยสีสันอลังการงานสร้างมาก เอาลูกไฟไปกินอืออือ หืม เรียบร้อยครับผมเฮ้ยเฮ้ยมันจะตายแล้ว ulti ulti ขอดู ulti หน่อย นี่เป็นไงตายหมดครับผม โอ้โห สุดครับผมเอายังไม่หมดหรอเหลือนิดนึง จุกหลบฟันหลังไป slow motion กินนิ่มๆครับผมไปพลังไฟไป อือ อย่าตายตายตาย โอ้โหเคียน่าเธอสวยมากแล้วเธอก็เก่งด้วย น้องๆดูครับ combo สูงสุดพี่ทำไว้สามสิบสี่ combo ครับผมเฮ้ย มีใครมากกว่านี้ไหมอ่ะถ้ามีก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะ ต่อไปนะครับผมเราจะมาดูในส่วนของ Activity ใหม่ครับผมนะจะเป็นโหมด Elysian นะครับนี่มันจะอยู่ตรงบริเวณด้านขวามือนี้เลยนะครับเขียนว่าแดนสวรรค์แห่งอดีตนะครับผมเรากดเข้าไปเลยโดยโหมดนี้เนี่ยจะเป็นโหมดเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะครับผมน้องๆก็ต้องเล่นแล้วก็ทำภารกิจนะครับการเล่นโหมดนี้เนี่ยเราก็ต้องเลือกตอบคำถามนะครับผมแล้วก็มันจะมีภารกิจเนี่ยให้เราเก็บไปเรื่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยววิทยาศาสตร์ที่ให้ดูนะผมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเอ่อตอบคำถามนะครับ ก็คือเป็นเนื้อเรื่องแหละน้องๆที่เล่นเกมแนว เอ อาร์ พี จี เนี่ยก็น่าจะรู้นะว่ามันเล่นยังไงนะครับ มา เดี๋ยวเราจะตัดไปที่ตอนที่พี่ทำภารกิจเลยนะครับผม นี่นะครับผมพอเราได้ดูเนื้อเรื่องไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีภารกิจขึ้นมาให้เราเลือกทำนะครับนี่ น้องๆก็เลือกได้เลยว่าจะทำภารกิจไหนนะผมเดี๋ยวพี่จะทำเป็นภารกิจแรกแล้วกันนะครับพรแห่งทศวรรค์ตุ้ยพรแห่งทันสวรรค์นะครับมา เดี๋ยวเราลองมาเล่นดูนะมันเป็นยังไงนะฮะ คือรู้สึกว่าจะมีภารกิจให้เลือกทั้งหมดแปดเฟรมไคเซอร์นะผม นี่นะผมพอเข้ามาแล้วเราก็จะได้คุมตัวละครตัวนี้นะครับผมมา เดี๋ยวพี่ทำการวาร์ปไปที่ประตูภารกิจเลยนะครับ ไป มาละ มันจะเป็น mission นะผมให้เราทำภารกิจอันนี้ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับต้องใช้ฝีมือนิดนึงอ่ะ มันก็ต้องใช้ฝีมือกันนิดหน่อยอะครับมาโอ้โหเจอ robot สามตัวว่าเอาเลยละกันนะครับ การเล่นก็ต้องใช้ทักษะควบคุมเอาเองนะครับผมนะ น้องๆก็ต้องเล็งดีๆเจอท่านี้หน่อยเป็นไงนะครับน่าจะเป็น ulti หรือเปล่า warp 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 ฟันไปครับผมแตกหนึ่ง skill นี้ skill จูครับผมหุยหลบหลบแล้วฟัน พี่ฟันแรงมากอะน้องๆ damage แบบสามสี่พันนะเฮ้ย ง่ายครับผมภารกิจนี้ไม่น่ายากนะเรียบร้อยครับผมอืม ฟันธรรมดาก็พอนะครับ skill เรามันแรงอยู่แล้วโอ้โห เสร็จครับผม สวยงามมากเลยเมื่อกี้ slow motion ด้วย เมื่อเราทำภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเก็บ quest ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโหมดนี้ และพี่ก็มีข่าวดีมาแจ้งสาวๆนะครับผมก็คือทางเกม Honkai Impact สาม เนี่ยเขามีชุดว่ายน้ำมาแจกครับผมน้องๆนี่ ก็จะเป็นชุดลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมก็คือแบบว่าน่ารักมากเลยนะเป็นธีมแบบว่าชุดว่ายน้ำ summer อะไรอย่างนี้เพียงแค่น้องเข้ามา login เจ็ดวันนะครับผมก็จะได้ชุดนี้ไปเลย นี่นะผมเกมเขาไม่ได้แจกตัวละครเดียวนะคือแบบมีหลายตัวมากนะครับมีประมาณสามตัวนะอันนี้ก็เป็นตัวที่สองนะครับผมซึ่งโอ้โหสวยงามเหลือเกิน สำหรับน้องๆคนไหนเนี่ยอยากเล่นเกม Honkai Impact สาม นะครับผมพี่ก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ด้านล่างใต้ description เลย แล้วพี่ก็มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับผมนี่พี่ขึ้นให้ดูละน้องๆก็สามารถนำโค้ดที่ได้เนี่ยไปกรอกนะครับผมเพื่อที่จะรับไอเทมพิเศษมากมายลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผม